มื้อนี้เราจะพาท่านผู้ชมมากินต้มไก่สูตรเด็ดของบ่าวน้อยเนาะ นี่ก็คือส่วนประกอบ ในการต้มไก่ ไก่หนึ่งโต หัวผักบัว หัวสีไค ใบขิง ส้ม หมากเฟือง หมากเล่น ใบผักบัว ใบขี้หูด ก่อนอื่นเราค้างน้ำใส่หม้อปะไว้ จนน้ำพด และตามด้วยเครื่องปรุง เราใส่เกลือลงไปหน่อยหนึ่ง ผงปรุงรส ตามด้วยผงปรุงรส หรือว่าแป้งนัวลงไป เพื่อให้น้ำมีความนัว ความกลมกล่อม หลังจากนั้นใส่หัวสีไคลงไปที่เรากะเกียมแม่นข่า ปิดฝาไว้ เมื่อพดเข้าที่แล้ว เราก็ได้นำเนื้อไก่ลงไป การต้มไก่บางคนก็จะต้มเป็นโตหรือว่าจะตัดเป็นส่วนชิ้นส่วน หลังจากนั้นก็อัดไว้ ปะมันพด นี่ก็คือต้มไก่กำลังพดเนาะ ไก่เริ่มจะสุกแล้ว เราพยายามคน เพื่อให้น้ำซุปท่วมกับเนื้อไก่ ตามด้วยหัวหอมที่เรากะเกียมไว้ บางคนก็จะใส่หอมใหญ่หอมหยัง คะนอซุปไก่ คะนอซุปไก่ อัดฝาไว้ ปะไว้ระยะหนึ่งแล้วเรามาเปิด ถือว่าต้มไก่เรานี่ก็เริ่มเข้าที่เข้าทาง ความนัวความหยัง ความกลมกล่อม บางคนก็จะใส่รากผักชี รากหอมป้อม เพื่อเพิ่มรสชาติ ເຮົາກໍຈະຕົ້ມໄປເລື້ອຍໆເນາະ ຈົນກວ່າເນື້ອໄກ່ຈະສຸກ. ອັດຝາໄວ້. ເມື່ອໄດ້ໄລຍະໜຶ່ງເຮົາກໍມາເປີດໝໍ້ ເຫັນວ່າຕົ້ມໄກ່ເຮົາເລີ່ມຫອມ ກໍເລີ່ມສຸກແລ້ວ. ເຮົາຈະຕາມດ້ວຍໝາກເຟືອງສົ້ມທີ່ເຮົາກະກຽມໄວ້ ໝາກເຟືອງ ໝາກເລັ່ນ ມັກໜ້ອຍຫຼາຍແລ້ວແຕ່ຜູ້ມັກ. ສຳລັບບ່າວນ້ອຍກໍໃສ່ລົງໄປສາມໝາກ ກັບໝາກເຟືອງໜຶ່ງໝາກ. ປະມັນຟົດເຂົ້າທີ່. ຕາມດ້ວຍໃບຂີ້ຫູດທີ່ກະກຽມມ້ຽນ ຫ້າຫາເຈັດໃບ. ຫຼັງຈາກນັ້ນເຮົາກໍອັດຝາໄວ້. ໄດ້ໄລຍະໜຶ່ງແລ້ວເຮົາກໍມາໄຂຝາໝໍ້. ເຫັນວ່ານ້ຳຟົດແຫ້ງດີ. ການຕົ້ມໄກ່ຂອງບ່າວນ້ອຍກໍບໍ່ໄດ້ຫຍຸ້ງຍາກປານໃດ. ບ່າວນ້ອຍກໍຈະໃສ່ຫົວກະຫຼ່ຳປີລົງໄປເພີ່ມ. ບາງຄົນກໍມັກບໍ່ມັກ ແລ້ວແຕ່ສູດຂອງໃຜລາວ. ບ່າວນ້ອຍກໍຊິໃສ່ລົງໄປຫຼາຍເຕີບ. ຄົນ ຄົນ ຄົນ. ຫຼັງຈາກນັ້ນກໍອັດຝາໄວ້. ພໍເປີດຝາຂຶ້ນມາອີກທີ ກໍຖືວ່າມີຄວາມຫອມຫຼາຍ ຕົ້ມໄກ່ຂອງບ່າວນ້ອຍໃນມື້ນີ້. ສຽງດັງຟົດຈົວ ຈົວ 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 ເຮັດໃຫ້ອາຫານໃນມື້ນີ້ເປັນຕາແຊບ ເປັນຕາກິນ. ຫຼັງຈາກນັ້ນບ່າວນ້ອຍກໍຈະອັດມ້ຽນອີກຄັ້ງ.
ปะเมียนระยะหนึ่งแล้วมาไขเบิ่ง ถือว่าต้มไก่ของบ่าวน้อยก็เริ่มสุกแล้วเนาะ ไก่จะได้ปรุงแล้ว ตอนท้ายเราก็จะใส่หอมบัวลงไป ผักซินนาลีลงไป เพื่อให้มีความสีสัน ใบขิงอ่อน ภายหลังใส่หอมแล้วเราสามารถปรุงได้เลยเนาะ ว่าจะเฮ็ดให้หอมนั้นสุกเกินไป จะเฮ็ดให้ต้มไก่เราบ่มีสีสัน ส่วนเครื่องปรุงอื่นๆ บ่าวน้อยก็บ่ได้ใส่หยังหลายเนาะ เพราะความนัวของน้ำต้มไก่ก็ถือว่าโอเคแล้ว อ่ะมาฮอดนี้ถือว่าสูตรเมนูต้มไก่ของบ่าวน้อย อีกหนึ่งสูตรก็ถือว่าสำเร็จแล้ว ขอขอบใจและก็อย่าลืมติดตามบ่าวน้อยแหน่เด้อทาง YouTube น้อยบ่าวลาว สำหรับมื้อนี้สบายดี